สวัสดีครับ พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวหนังที่ซื้อมาเพิ่มนะครับ เป็นหนังแผ่นมือสองนะครับ ก็หายไปนานครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้รีวิวนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าหนังที่ผมได้มาเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวแกะทีละซองนะครับ ขอแกะซองนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกที่ได้มาชื่อเรื่อง Children of Heaven นะครับ เป็นหนังออกแนวหนังครอบครัวนะครับ หนังเคยเข้าชิงรางวัลออสการ์นะครับ ชิงรางวัลยอดเยี่ยมออสการ์นะครับ เรื่องนี้เป็นหนังของอิหร่านนะฮะ ประมาณสร้างในปี 1997 นะครับ อันนี้ออกเป็นหนังรางวัลนะครับเรื่องนี้ผมได้มาในราคา 30 บาทนะครับ กล่องยังใหม่เหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ Children of Heaven ด้านหลังนะครับ จะมีเป็นภาษาเปอร์เซียนะครับ แล้วก็ภาษาไทย 2.0 นะครับ แล้วก็ซับไตเติลนะครับ เป็นอังกฤษไทยนะครับ สัดส่วนภาพนะครับ เป็น 16:9 นะครับ ภาษาเปอร์เซียนี่น่าจะเป็นภาษาหลักของเรื่องนี้นะครับ ดูกล่องด้านในนะครับ ก็นี่เขาทิ้ง bubble มาให้ ด้านในก็ไม่มีสกรีนอะไรนะครับ ไม่มีสกรีนในนะครับ เช็คแผ่นดูสักหน่อยนะครับ แผ่นไม่มีรอยนะครับ แผ่นใหม่มากเลยนะครับ คุ้มราคาจริงๆ ก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่น่าเก็บสะสมไว้นะครับ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ เป็นหนังที่ผมไปดูในโรงมาสมัยเด็กเลย อนาคอนดาภาคแรกนะครับ กล่องยังใหม่มากนะครับ เรื่องนี้ผมได้มาในราคาประมาณ 50 บาทนะครับ เรื่องนี้ อันนี้เป็นอนาคอนดาภาคแรกนะ ผมว่าภาคแรกเนี่ยเป็นภาคที่สนุกที่สุดแล้วนะครับ ปกหลังนะครับ ปกหลังภาษาที่ได้มีมาให้นะครับ <coughs> ก็จะเป็นภาษาไทย 5.1 นะครับ อังกฤษ 5.1 เป็นแบบ Dolby Digital นะครับ ซับไตเติลนะครับ เป็นอังกฤษไทยนะครับ สัดส่วนภาพนะครับ เป็น 2:35:1 นะครับ มาดูด้านในนะครับ ตัวด้านในก็มีสกรีนปกในนะครับ เป็นของ Columbia Picture นะครับ แล้วก็ Sony Picture นะครับ เดี๋ยวมาเช็คแผ่นดูนะครับ ไม่มีรอยนะครับ แผ่นใหม่มากนะครับ นี่ก็สกรีนเป็นตางูอนาคอนด้านะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสะสมเช่นเคยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ ผมว่านักสะสมทุกคนต้องมีทุกบ้านนะครับ เป็นหนังเรื่อง Armageddon นะครับ นำแสดงโดยบรูซวิลลิสนะครับ หนัง มันเป็นหนังแบบในตำนานเลยนะเรื่องเนี้ย CG แบบสุดยอดสมัยแบบยุคนั้นนะครับ Armageddon หนังแบบออกแนวแบบกู้โลกนะครับ หลายคนคงเคยดูแล้วครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะให้มาเป็น ภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยนี่จะให้มาเป็นแบบสตูดิโอนะครับ 2.0 อังกฤษนี่ได้มาเป็น 5.1 นะครับ สัดส่วนภาพนะครับเป็น wide screen 16:9 นะครับ ความยาวของหนังก็ 151 นาทีนะครับ ซับไตเติลก็มีมาให้นะครับ เป็น อังกฤษนะครับ แล้วก็มีซับไทยด้วยนะครับ อันนี้ต้องดูแบบ ระบบเสียงแบบ 5.1 นะครับ ก็ดูแบบอังกฤษซาวด์แทร็กเอา มาดูด้านในนะครับ ด้านใน ก็มีสกรีนปกในนะครับ Armageddon อันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คแผ่นกัน นี้ผมก็ได้มาในราคา ประมาณ 50 บาทนะครับ นี่นะครับ แผ่นไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ เป็นแผ่นแบบ เหมือนแผ่นมือหนึ่งเลยนะครับ ดูปกใน สกรีน นี้ก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสะสมนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ เรื่องนี้โหย อ้าวซีลมาด้วยนะครับ ยังคนขายยังไม่ได้แกะเลย Forrest Gump นะครับ ทอมแฮงค์นะครับ หนังที่นักสะสมต้องมีอีก หนึ่งเรื่องนะครับ Forrest Gump นะครับ อัจฉริยะปัญญานิ่มนะครับ อันนี้ผมเรื่องนี้ผมก็ดูหลายรอบแล้วครับ แต่อยากได้สะสมไว้นะครับ เป็น หนัง ก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษ 5.1 นะครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับ ซับไตเติลก็จะมีอังกฤษไทยนะครับ ความยาวของหนังนะครับ 142 นาทีนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมขอยังไม่แกะแล้วกัน เดี๋ยวค่อยแกะตอนที่จะดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ มาเรื่องต่อไปเลยนะครับ เรื่องต่อไปนี้ผมยังไม่แกะซีลนะ เดี๋ยวขอแกะก่อน หนังที่ผมตามหามานานนะครับ สมัยก่อนเคยมีเป็นแบบ VCD นะครับ เรื่อง จูแมนจี้ นะครับ เป็นเวอร์ชั่นแรกเลยนะครับ เวอร์ชั่นก่อน The Rock แสดงนะครับ เรื่อง จูแมนจี้ อันนี้ ผมชอบมาก ตอนเด็กผมดูบ่อยมากเลยครับ สมัยตั้งแต่วิดีโอ VCD แล้วก็ DVD เนี่ย ยังไม่เคยมีก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็เขาก็ซีลมาให้สวยงามนะครับ ซีลมาแบบใหม่มาก ตัวปกนะครับ ก็จะออกแนวมาแบบ artwork แบบ ซาฟารีหน่อยนะครับ เป็นม้าลาย หนังตั้งแต่ประมาณผมอายุ 5-6 ขวบนะครับ เรื่องเนี้ย ชอบดูมากเลย เป็นหนังแบบ จินตนาการที่แบบดีมาก เป็นเกมแบบมีชีวิตนะ เหมือนเกมเศรษฐีแต่อันนี้แบบ เป็นเกมแบบทอยเต่าแล้วมีสัตว์ออกมานะครับ หลายคนคงเคยดูแล้วแหละ นี่ผมก็เลยซื้อแผ่นมาเก็บไว้นะครับ จูแมนจี้ มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ภาษานะครับ ก็จะมีเป็นอังกฤษไทยนะครับ 5.1 นะครับ ระบบ Dolby Digital นะครับ ซับอังกฤษ ซับไทยนะครับ สัดส่วนภาพนะครับ 16:9 นะครับ ความยาวของหนังนี่ 134 นาทีนะครับ เป็นภาพสีนะครับ นี้ก็จะมีมาให้นะครับ Special Feature นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ดูด้านในนะครับ เป็น กล่องใสนะครับ สกรีนปกในเป็นม้าลายนะครับ แล้วก็มีลูกเต๋า แบบว่าทอยเกมนะ นี่นะครับ สภาพแผ่น เดี๋ยวขอเช็คสภาพแผ่นนะครับ นี่นะครับ สภาพแผ่น โอ้ย เหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ เรื่องนี้ผมได้มาในราคา 100 บาทนะครับ จูแมนจี้ ก็ถือว่าคุ้มนะ ผมว่าถ้าราคา ซื้อจริงๆก็ประมาณ100กว่าบาท น่าจะแพงกว่านี้นะครับ อันนี้ก็100เห็นขาย100ผมก็ จัดยังไม่ลันเลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสสักหนึ่งเรื่องแล้วกัน เรื่องระบบภาพและเสียงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเทสเรื่องจูแมนจี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ก็จะมาทดสอบระบบภาพและเสียงนะครับ นี่ก็มาทดสอบเรื่องจูแมนจี้นะครับ อันดับแรกก็มาเซตในเรื่องของภาษานะครับ ภาษาก็จะมีแบบอังกฤษ 5.1 นะครับ แล้วก็ไทย 5.1 นี้เดี๋ยวเรา มาดูหน้าเมนูอีกครั้งนะครับ นี่ก็จะมีให้เลือกฉากนะครับ เลือกฉาก เดี๋ยวขอเลือกฉากท้ายๆกัน นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าถ้ามีหนัง สะสมมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไป รีวิวให้ ดูอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีข้อเสนออะไรก็คอมเมนต์มาแนะนำได้นะครับ ขอบคุณครับ